เฮ้ยมันน่ากลัวจังวะ มันน่ากลัวจังอะ เอ้ยแจ็คกัดได้ เก่งมากแจ็ค เอ้ยมันปล่อยสายฟ้าได้ด้วยตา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 ยแจ็คกัดให้หน่อยลูกกัดมันให้หน่อย ขอกัดสักทีได้ไหมโอ้ยโอ้ยกัดมาสักทีเถอะลูกขอบคุณครับ เอออุ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บแจ็ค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 โอเคกัดเบามากเลยลูกเอ้ยหรือเราต้องอัพบ้านของแจ็คเพื่อแบบเพิ่ม damage ของน้อง ได้เลย ได้เลยแต่รอก่อนแป๊บหนึ่ง ขอเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน เดี๋ยวอัพบ้านให้อย่างแน่นอนโอเครังมันแตกแล้วชึบ จิ๊บจิ๊บจิ๊บโอเค เออโอเคมีประโยชน์จริงๆเลยลูก ติ๊บติ๊บ ติ๊บติ๊บอู้อู้อู้อะไรวะน่ะ โอเค โอเค ตกใจหมดเมื่อกี้ projectile อะไรไม่รู้กระเด็นกระดอนเต็มหน้าจอไปหมด โอเคโอเค โอเคโอเค โอเคสวยสดงดงามเลยนะว่าการที่เก็บแจ็คไว้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือมีตัวเพิ่ม damage และน้องตาลัก ข้อเสียคือผมต้องเห่าหลายรอบมาก ชิบชิบชิบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหโดนช็อต เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเลือดเราเพิ่มอ๋อเรามี item ดูดเลือดนี่หว่าเออดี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 ขโมยพลังชีวิตดีกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะ โอ้โหเยอะ <laughs> เยอะจริงๆแต่ไม่ใช่พลังชีวิตนะมอน เยอะละเยอะเยอะจริงๆแบบเยอะแบบเดียวเยอะ เดียวเยอะ very much โอเค Let's go ด่านที่5มีกลิ่นบางอย่าง นี่คือชั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหม แจ็คใช้จมูกสิ โอ้โหตัวบัลเลอร์เลย My God My fuck รู้สึกเหมือนฉันฝันร้าย เอาละเราพลาด ไปแต่ไม่เป็นไร มันเป็นเพียงแค่ฝัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาสร้างบ้านให้แจ็คอยู่กันแจ็คต้องอยู่ในแผ่นดินร้อนใช่ หมามาทรมาน ขอทำกรงล้อให้ตัวเองก่อนนะแจ็ค เดี๋ยวมีอะไรสร้างได้สร้างให้หมดเลยแล้วกันจากนั้นเราจะเริ่มด้วยการสร้างกรงล้อแมวเหรออ่ะก็ได้สร้างกรงล้อแมวต้องการ cobblestone 3 อัน 1 2 item หมดรอแป๊บเชิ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 บ cobblestone อีก1ชิ้นไม้กระดาน ไม้หมดตัดอีกแล้วโป๊ะปะ เปี้ยงโป๊ะตะเงียวมาแล้วปง ทงแฝสมดุงกุ้งกิ้งมง โอเค และสิ่งต่อไปที่ต้องใช้ ไม่มี cobblestone หินหมดแล้วว่า แย่จัง เอาละและไอเทมอย่างต่อไปที่เราจะสร้างกันนะคือกรงล้อแมวไว้ตรงนี้กันชั่วคราวชั่วคราวเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลัง เชฟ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 สร้างให้หมดมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดูดวิญญาณจริงๆใช่ละเอาละเราสามารถทำช่องเก็บของแล้วคุณอันนี้คืออะไรเนี่ยโอเคโอเคเราอัดมาหลายชั่วโมงแล้ว และมันถึงเวลาที่เราจะจบ part กันได้แล้ว โอเค มันชั้นเกะกะสายตาดีจริงๆเชีย ฮะปลดล็อกทองอ๋อ โอเคปลดล็อกทับทิมฉะนั้นเราต้องทำไอ้นี่ใช่ไหมโอเคผมว่าเดี๋ยวปลดล็อกทับทิมได้เลยก็ได้มั้ง เราจะได้มีทับทิมใช้กันในตาหน้า ฉะนั้นเดี๋ยวขอเก็บหินอีกสักแป๊บหนึ่ง มันถึงเวลาแล้วที่เราจะอัปเกรดแล้วเราจะมีทับทิมใช้กัน เย้ ในที่สุดในที่สุด โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้มากเลยนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดิ์ตลอดกาลและนานเทินแล้วโชคดีไปทั้งวันแล้วเจอกันครับผม